สวัสดีครับทีมงาน Trucksolution นะครับ วันนี้ผมอยู่ในรถ ISUZU NPR นะครับ จะเป็นรถ 4 ล้อเล็ก รถตู้ทึบแบบนี้ นะครับ จะเป็นตู้ทึบแบบนี้แหละนะครับ วันนี้ผมมาติดตั้งตัวจอขนาด 7 นิ้ว แล้วก็กล้องด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอแล้วกล้องแบบเดินสายนะครับ บันทึก เหตุการณ์ไปในตัวได้ด้วยนะครับ สังเกตจุดสีแดงเขากำลัง record ให้เราอยู่ อันนี้จะเป็นมุมกล้องด้านหลัง นะครับ หรือจะดูมุมกล้องด้านหน้ากับมุมกล้องด้านหลังคู่กันแบบนี้ก็ได้นะครับ เวลาใช้งานรถตอนกลางคืนก็สามารถพักหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ปุ่มควบคุมนะครับ เป็นมอนิเตอร์ที่ควบคุมขนาด 7 นิ้ว แล้วก็มีใส่ SD card รองรับ SD card สูงสุดถึง 128 จิกนะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ ใช้เป็นกล้องถอยได้ด้วยนะครับ ด้านหลัง เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ เขาก็จะขึ้นมาเป็นกล้องถอยพร้อมเส้น นะครับ หรือไม่เอาเส้นเราก็ตัดเส้นออกได้ เซตได้อยู่แล้วพวกนี้ กล้องด้านหน้าคันนี้เขาจะไว้ข้างในรถนะครับ เพราะตำแหน่งไว้นอกรถไม่มีแล้วนะครับ เป็นกล้องแบบเดินสายแบบนี้เราก็ยึดไว้ในรถ เดี๋ยวผมพาไปดูกล้องด้านหลังกันนะครับ ดูด้านหลัง
อ้าวลืมถ่ายรูปกันเลย
ตำแหน่งกล้องด้านหลังนะครับ จะอยู่ตรงนี้ เป็นตัวนี้มีอินฟราเรดนะครับเวลาใช้รถตอนกลางคืนก็จะมีอินฟราเรดทั้งหน้าและหลังเลย
เอาตัวนี้ไหม
ดูมุมกว้าง จะเป็นรถตู้ทึบ นะครับ ISUZU ตู้ทึบแบบนี้ NLR 130 ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมส่งงานแล้ว โอเค ประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อ Trucksolution ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ